ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นคู่พี่น้องที่รักและดูแลกันมาตลอดจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับคู่พี่น้องนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างสาวเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับน้องสาวสุดที่รักนะคะอย่างลิลลี่นรินาถนั่นเองค่ะซึ่งล่าสุดนะคะวันที่ 21 พฤศจิกายนนะคะก็เป็นวันคล้ายวันเกิดค่ะของสาวลิลลี่นรินาถหรือลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่มีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์นะคะงานนี้ค่ะทางด้านพี่สาวอย่างพี่เจนนี่รัชนกเองเนี่ยก็ได้มีการเปย์ของขวัญนะคะแบบจุกๆให้กับน้องสาวด้วยบ้านหลังโตที่หาดใหญ่นะคะพร้อมกับข้อความที่อวยพรน้องสาวสุดที่รักด้วยเหมือนกันซึ่งก็มีข้อความนะคะที่บอกว่า Happy Birthday นะคะลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นปีนี้อายุ 20 ปีแล้วนะคะบ้านหลังนี้พี่ขอมอบเป็นของขวัญวันเกิดให้กับคนเก่งที่กำลังเติบโตเป็นผู้ใหญ่แบบเต็มตัวจะไว้อยู่เองนะคะจะปล่อยเช่าหรือจะเก็บไว้เป็นเรือนหอก็ตามใจนะขอบคุณนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของพี่จริงๆอยากให้นานแล้วนะคะแต่คิดไปคิดมาให้ปีนี้น่าจะเหมาะสุดหลังจากนี้นะคะขอให้น้องมีความสุขมากๆนะสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะที่ผ่านมานะคะพี่อาจจะบ่นน้องเยอะมากเพราะว่าเป็นห่วงแต่หลังจากนี้พี่จะปล่อยให้น้องได้คิดและตัดสินใจทุกอย่างเองแล้วนะพี่จะอยู่ข้างหลังนะคะให้คำปรึกษาก็พอมีสติให้มากขับรถให้ช้าลงนะคะกินของที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอและอย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะรักน้องมากนะคะนารินาเชื้อแหลมซึ่งคุณผู้ชมคะนี่เลยค่ะบ้านนะคะที่ทางด้านพี่สาวสุดที่รักอย่างพี่เจนนี่รัชนกนะคะก็ได้มีการซื้อให้กับน้องสาวเป็นของขวัญนะคะในวันเกิดอายุ 20 ปีบริบูรณ์ของน้องลิลลี่นรินาถนั่นเองค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าโอ้โหสาวเจนนี่รัชนกถือเป็นพี่สาวที่สายเปย์เอามากๆจริงๆเลยแหละค่ะในขณะที่นะคะทางด้านของน้องลิลลี่นรินาถเนี่ยก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะตอบกลับบอกนะคะว่าขอบคุณนะคะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะขอบคุณจริงๆนะคะจะไม่มีความสุขและไม่สบายขนาดนี้เลยถ้าไม่มีพี่ที่ชื่อเจนนี่นะคะบอกเลยว่าเป็นพี่น้องที่รักและดูแลกันมาตลอดจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะงานนี้นะคะเหล่าบรรดาชาวเน็ตรวมถึง FC แฟนคลับนะคะที่ติดตามสาวเจนนี่รัชนกแล้วก็น้องลิลลี่นรินาถต่างก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะกันอย่างเยอะแยะมากมายและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะทางด้านของสาวเจนนี่รัชนกเองคุณผู้ชมคะเธอก็ยังได้มีการนะคะเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวนี้อีกด้วยเหมือนกันบอกนะคะว่าเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอนะคะจะไม่ดังขนาดนี้ถ้าคนร้องไม่ใช่น้องสาวพี่นะ บ้านหลังเล็กๆนะคะ ไม่ได้แพงอะไรนะคะ แต่คิดว่าสามารถเป็นที่พึ่งและสร้างรายได้ให้น้องได้ในอนาคต และปีนี้ 20 ปีแล้วนะคะ สมควรแล้ว ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยคุณผู้ชมค่ะว่าโอ้โหสาวเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ถือเป็นพี่สาวนะคะที่รักน้องสาวเป็นอย่างมากจริงๆเลยแหละค่ะ ก็เอาเป็นว่าทางเรานะคะ ก็ต้องขอร่วม Happy Birthday นะคะ ให้กับน้องลิลลี่นารินาถในครั้งนี้ด้วยขอให้น้องมีความสุขมากๆเลยค่ะ